โอเค สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่กับเกม Killing Floor นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็น เกมแท้นะฮะ จากใน Steam ก็มีรุ่นน้องผมเนี่ยแหละ เขาส่งเกมนี้มาให้นะครับ เนื่องในวันเกิดของผมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเกิดของผม ผมก็เลยจะมาเล่นเกมนี้ให้ทุกท่านดูนะฮะ ถึงผมจะกากไปหน่อยก็ตามนะครับ ซึ่งสายที่ผมเล่นนั้นไม่ใช่สายอื่นเลยครับ ผมเล่น Berserker ครับผม บางคนบอกไอ้ตัวพวกนี้เนี่ย พอเราเดินเข้าไปใกล้แล้วมันจะจับเราใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณเล่นเมื่อไหร่ที่คุณเล่นสาย Berserker คุณจะรู้เลยครับ ว่า ต่อให้พวกนี้ รุมคุณเท่าไหนอะ มันก็ทำอะไรคุณไม่ได้ครับ เพราะว่า สาย Berserk นั้นจะมีเหมือนเป็นความสามารถพิเศษครับ สามารถ ไม่ให้ไอ้พวกนี้มันเกาะตัวเราได้นะครับ ซึ่งเกมนี้ระบบก็เล่นยากอยู่พอสมควรนะครับ ตอนที่การฟันแรงเนี่ยแหละ ปกติถ้าเป็นเกมอื่นเขาจะใช้คลิก ซ้ายกับคลิกขวาใช่ไหม แต่เกมนี้ คลิกซ้ายกับ ตรงเมาส์กลางนะครับ หรือว่า M3 นั่นแหละ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมต้องเป็นเมาส์กลาง โอเค ซึ่งผมก็อาจจะยิงปืนไม่แม่นนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าผมเล่นสาย Berserker ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้ใช้พวกปืนอยู่แล้วอะไง โอเคไป เฮ้ย รถขายปลาหมึกขับผ่านหน้าบ้านอีกวันเนี้ย ปีนปีนปีนอะไรแล้ว มาตั้งร้านพักไกลเชียไอ้บ้านี่ สิ่งแรกที่เราจะซื้อของสาย Berserk ก็คือชุดเกราะนะครับ แล้วก็ ขวานนะครับ แล้วก็ซื้อกระสุนเอาไว้นิดนึง เผื่อเราจะแบบพลาด ถ้าเราพลาดแล้วเราจะไม่มีกระสุนใช้นะครับ มันจะยิ่งลำบากเลยแหละ โอเค ต่อไปก็คือให้เราเดินมาตรงจุดที่ว่าเราคาดว่าพวกซอมบี้จะมารวมกัน ส่วนใหญ่มันจะมารวมแถวตรงไหนนะ น่าจะตรงนู้นนะมั้ง เพราะว่าด่านนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่น ส่วนใหญ่ผมจะไปเล่น multiplayer นะครับ โอเค มา พร้อมลุย let's go
Good stuff I sold you.
มาครับ
To good use.
สิ่งแรกที่ Berserk ควรถือก็ควรจะเป็นขวานเนี่ยแหละครับ เพราะว่าอานุภาพทำลายล้างของมันนั้น ทีเดียวเลยครับ ทีเดียวครับผม ทีเดียวครับ โอ้ยเยอะมากอะ แป๊บนึงนะทำไมมันโอ้ยโดนไอ้พวกนี้ไล่อยู่ผมก็ทำไมนึกว่ามันไอ้นี่นึกว่าโดนจับได้ตกใจหมด เฮ้ยโอ้โหไอตัวนั้นมา ไอที่มันยิงระเบิดอะ นั่นไงอยู่ข้างบนด้วย ลงมาสิครับ นั่นแหละครับผม
Invisible women out to kill you?
หยุดตีผมเถอะครับ
Oh, great.
ยังครับ เพราะผมจะไล่หวดไอเวนนี่ก่อนนะครับผม ซึ่งตัวอื่นผมจะไว้เก็บทีหลังนะครับ ซึ่งเกมนี้ผมอาจจะเล่นกากนะฮะเพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้นะฮะนานทีเล่นที เวลก็ยังไม่ค่อยอัพด้วย ก็อาจจะมีตายบ้างนะฮะอาจจะไม่ถึง เวฟ7อาจจะไม่จบอาจจะไม่อะไรเลย อันนี้ก็อาจจะดูเหมือนว่าพวกมันโดนตีทีเดียวตายนะครับเพราะว่า อันนี้ผมเล่นอยู่ในระดับ normal ซึ่งในระดับ normal เนี่ยพวกมันจะยังไม่โหดครับถ้าคุณไปเจอพวกระดับแบบ Hell on Earth อย่างเงี้ยไอ้พวกระดับนรกบนดินเนี่ย คุณจะรู้ซึ้งเลยว่า พวกมันเนี่ยโหดแบบโอ้โหสุดยอดแล้วไม่มีอะไรโหดเท่าไอ้บ้าพวกนี้อีกแล้วอะไรประมาณนั้นนะฮะ โอเคตอนนี้เราก็มีเงินอยู่เท่าไหร่นะ62 บาทเก็บไปครับ เพราะว่า Berserk ถ้าได้คาตานะมาเพื่อเมื่อ เอ้ยถ้าได้คาตานะมาเพื่อเมื่อ เพื่ออะไรเราเมื่อไหร่นะฮะ จะเป็นอาชีพที่ถือว่าเป็นตัวชนของทีมเลยครับถ้าอาชีพนี้อยู่กับหมอเมื่อไหร่นะฮะโห สุดยอดอะ พีคมันต้องเรียกเป็นพีคดิถ้าพีคนี้อยู่กับไอ้นั่นอะ อยู่กับ medic นะฮะจะเป็นอาชีพที่อูแบบ เขา ต้องตั้งฉายาเขาเลยอะโอ้สองกำแพงเทพ สองคนนี่ลุยได้ยันจบเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าจะ
She's ugly.
คงแบบจบ wave พวกธรรมดาคงไม่จบ
Don't let her scream.
wave แบบ wave ไอ้นี่หรอก ถ้า wave ใหญ่จริงๆจะต้องมีบอสด้วยไง ไอตัวนั้นเป็นตัวกรีดนะครับซึ่ง มันกรีดมากนะครับมันกรีดดังมากครับเป็นมลพิษทางเสียงครับฉะนั้นเราต้องจัดการมันครับ โอ้ยซึ่งปืนผมก็ไม่แม่นนะฮะ โดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับผมก็ไม่รู้นะครับเพราะผมเล่นไม่เก่งเลย ก็เกมนี้ก็พยายามล่อหัวมันไว้นะครับ เพราะว่า หัวนั้นรู้กันดีนะฮะ ถ้าใครเล่นพวกเกมแนวซอมบี้ก็รู้กันดีว่า หัวนั้นเป็นจุดอ่อนของ ไอ้เจ้าพวกนี้นะฮะ นี่ผมเล่น Berserk หรือเล่น Sharpshooter วะเนี่ย ผมยิงหัวอย่างเดียวเลย <laughs> โอเคมา เฮ้ยอย่าดิ เราเป็น Berserker เอ้ย มาดิ ทำอะไรจ๊ะ หัวขาดนะครับ จบ wave ครับผม ไหนไปตรงไหน อ๋อ ตรงนู้น โอเคไปครับ ต้องเดินไปนะครับ ต้องถือพวกมีดนะฮะ แล้วตัวละครจะวิ่งเร็วขึ้นนะฮะ แต่ไม่ต้องกดฟันนะฮะ ไม่ มันเกมนี้ไม่ใช่ SF นะครับ กดฟันแล้วกระโดด ทหารคึก ทหารคึก กระโดดด้วย เฮ้ย แต่เกมนี้พอคุณกระโดดปุ๊บนี่เสียสมดุลทันทีเลยนะฮะ ตัวคุณแม่งจะเดินช้าแบบ โอ้โห คุณจะช้ามากนะฮะ แล้วคุณจะ เรียกยังไงดี คุณจะทำอะไรไม่ได้ครับ คุณจะตายห่าทันที เหลืออีก30วิ เราต้องไปให้ถึงนะฮะ แล้วร้านค้ามึงก็อยู่ไกลมากครับ มึงจะตั้งอะไรไกลขนาดนั้นครับผม แต่ด้วยความสามารถของมนุษย์เรานะฮะ เราสามารถ ไปถึงได้ทุกที่นะครับ เนี่ยเพียงผมทำแค่เนี้ย นั่นแหละ จบ ผมคงยังไม่ต้องใช้เลือดใช้อะไรมากหรอก ตอนแรกผมก็ขอหนีก่อนนะครับ เพราะว่าตอนแรกๆคงยังไม่ได้ทำอะไรมากหรอกครับ เกมนี้ก็หนีไปก่อนครับ หนีวิ่ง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 เพื่อชีวิตเลยครับเนี่ย วิ่ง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  เพราะว่าตอนนี้เราไม่ต้องกลัวอะไรมากแล้วครับ เรามีคาตานะแล้วใช่ไหมคาตานะนี้เป็นอาวุธที่ดีที่สุดของ Berserker นะครับ บางคนก็แล้วมันแล้วแต่คนชอบนะครับ แบบบางคนก็ชอบเลื่อยนะ บางคนก็บอกเลื่อยเลื่อยดีนะ แต่สำหรับผมนี่ผมใช้คาตานะครับผม ด้วยความเคยชินมั้งไม่รู้สิ มาอีกแล้วไอตัวข้างบน โอเค มาฉากกันเถอะ ล็อกแมนเอ็กเซ่เหรอจ๊ะ ทำเป็น มีปืนโหคิดว่าเป็นล็อกแมนหรือไงฮะ โถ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  ทำอะไรทำอะไรให้รู้ซะบ้าง รู้สึกแมตช์นี้ผมจะใช้แต่ปืนแก๊ปเว้ย จะเป็น sharpshooter อยู่แล้วเนี่ยสายปืนแก๊ปเนี่ย รู้ กูรู้ครับ ก็สิ่งที่จะขายก็คือ เหลือปืนพกอันเดียวพอนะฮะ เพราะว่าน้ำหนักเราจะได้เบาขึ้นครับ การเคลื่อนไหวของอาชีพนี้จะต้องใช้ความเร็วสูงครับผม โอเค โอ้ ไอ้บ้านี่มาละ โอเค ผมก็ฆ่าไอตัวบ้าพลังนั้นได้แล้วนะครับ ยืนอะไรแล้ว โอเค โอเค รู้สึกว่าผมจะ ติดปืนพกไปซะละ หลับไป บ่นอะไรเล่า กรีดกรีดกราดกราดอะไร ตู้ไม่ใช่ AF นะเว้ย โอ้ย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 ไอเด็กเชี่ยนี่ มาเลย ตัวเลยมา มา ตายซะ
Come and get 'em!
ตรงไหน
Lovely big guns.
เกมนี้ก็ไม่รู้ร้านค้าเขาจะเปลี่ยนไปทำไมทุกที่นะครับ ก็สงสัยอยู่เหมือนกัน จะเปลี่ยนทำไม เปลี่ยนแล้วมันรู้สึกแปลกๆนะ รู้ไหม โอเค ไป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  ไปตรงไหนวะ อ๋อ ตรงนู้น
Shift your asses, guys.
เฮ้ยเวลามึงหายไปเร็วผิดปกติเปล่าวะ จะซื้อทันไหมเนี่ย แม่งข้ามโลกพิบหายเลย เฮ้ย โอ้โห โคตรลุ้นน่ะ จะ10แล้ว โอ้โห โอ้ย โอ้ย จะทันไหมเนี่ย ขอเกาะอันเดียว ขอเกาะอันเดียว ระเบิดอันเดียว ลูกกระสุน โอเค จบ โอ้ย นาทีชีวิตเลยนะเนี่ย แม่งเอ้ย ผมลืมบอกไป ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมเก่าใน Steam นะฮะ แต่ก็ไม่รู้ด้วยเหตุใดเหตุอันใดนะฮะ เพิ่งจะมาฮิตกันก็ไม่รู้นะครับ เกมนี้เพิ่งมาฮิตกันจริงๆนะ โอ้ย เฮ้ย ไอ้เลื่อยแม่งมา เฮ้ย อือหือ อือหือ
I've moved, so look out for me.
อ้า ตัวเละเลย โอเคครับ ก็ผมก็เล่นไม่เก่งนะครับ ก็ขอจบการแคสแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ